ค่ะนี่ก็มาถึงวัดบ้านกกตูมแล้วนะคะ นี่เอามา อันนี้จะเป็นชุดของแม่ป้อมนะคะยี่สิบหกผืนนะคะ มาถวายวัดบ้านกกตูมสี่ แล้วก็วัดครูบายาอีกสี่แล้วก็ ศูนย์เด็กเล็กหกนะคะ แล้วก็ สถานีอนามัยหกผืนนะคะ รวมเป็นยี่สิบหกผืนนะคะไปทำบุญด้วยกันนะคะแม่ ของแม่ป้อมของแม่ปิ่นนั้นจะไปวัดภูผาแอกกับภูหลวงนะคะ
ตัวไหนกัน ลงสิชุด นี่บ่
ไปไปกัน
เอา ไปยกขึ้น
มากับปลาดอนนะนี่
ค่ะ
ไหนล่ะมือตึก
มือติบ มือติบ
อันนี้เป็นวัดบ้านกกตูมแล้วนะเมื่อกี้เพื่อนฉลองอันนี้แหละนี่ เขาเรียกอะไรยกช่อฟ้าหรือเปล่าใช่ไหมหนูก็ไม่รู้อันนี้เขาเรียก สิมเหรอ
สิมบ่
เอาของมาถวายพระนั่นแหละมา นิมนต์
เอาวัดนั้นวัดนี้เด้
ไลฟ์สดอยู่ มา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 
ป้าห้ามพูดนะ
มาพระอาจารย์สัง
ป้าห้ามพูดนะ
ไหนเอาอยู่ตรงไหน
จะได้สดอยู่นะ
หนูไลฟ์สดอยู่นะนี่ ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> มาสำรวมขึ้นวัดหรืออยู่ตรงนี้ ครูบายา ขึ้นวัดหรืออยู่ตรงนี้
วัด
อยู่ไหนวันอยู่วัดป้าคนนั้น
ไม่ไม่จะให้หนูถวายตรงไหน
ถามว่าอันถ้าจะเปลี่ยนสายไฟ
ค่ะ
ลายเขาเลยตาเหือนคอยเฮาไป
เอาตรงไหนคะพระอาจารย์
เหือนคอยอืมแต่ทางอันเฮือนทางเหือนแม่ตรงมันเปิ้นน่ะนะของผู้บายาน
ถวายแบบง่ายๆเลยนะ โอ้
มาจะถวายของก่อนแล้วค่อยคุยกันเรื่องนั้นน่ะ มานิมนต์ค่ะ
เจ้า
บอก
เจ้าจะแบ่ง
สี่คืน
ใช่
อ๋อพอดีได้ไปปูนางมืออื่นนี่
สีพอใจ
เอาไปปูนางในละวะได้การ
ไว้เขาก็มาถวายระฆัง
เอาบุหรี่ออกก่อนเดียว
เอาเลย
เอาเลย ว่าอันตะกี้ตุ
ค่ะเดี๋ยวมาถวายพร้อมกันนะคะของวัดบ้านกกตูมสี่ผืนแล้วก็ของวัดป่าครูบายาสี่ผืนนะคะของแม่ป้อมนะคะ อันนี้ของครูบายาเด้อ
อ่า มา เอาสาธุ
ค่ะอันนี้วัดบ้านกกตูมด้วยกันเลยค่ะรับด้วยกันเลย
พอดีมืออื่นนี้ อืม
อ่าวัด
สาธ
พอดีพอุดีเขามาถวายระฆังพอดีมืออื่นนี้ได้ปูหนัง
บ้านกกตูม อันนั้น
สาธุ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้อาสนะปูหนัง
เดี๋ยวก็จะได้มาเรื่อยๆแหละพระอาจารย์
เออ อาจะดอยเหย้ามาหลายก็จะดอยอาสนะหนังหนูมันเอาไปยัดห้างปั๊บตัว มันไม่ได้มองเจ็บ
เอา
บน
รับพรค่ะ มารับพรด้วยกันนะคะแม่ป้อม
อ่า
อ่ะ
เอารับเลยครับ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหังทิวาสมิสันตุสัพเพปรินตุสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณีโสติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวังสันตุสัมปะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง
วิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวะ ทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมา
ยิโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง
วันติอายุวันโนสุขัง พ
พะลัง
ลัง
อ่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรุง
สาธ
เดินทางมาทั้งเรื่องแคล้วคลาดก่อนเลย
สาธุ ถ้าได้รางวัลจะไม่ลืมใครๆเลยนะนี่ ค่ะเดี๋ยวเราไป ศูนย์เด็กกันนะคะแล้วก็ไปสภ.กกตูมกันนะคะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ เราไม่ได้ฆ่ากันเลยนะ
จะเลือกของอนามัยจะเลือกของอนามัย ตัวไหนอนามัย ตัวนี้ศูนย์เด็กบ่
ตอนนี้ศูนย์เด็ก ไปไปกัน คู่ไรคู่โรมของเราอยู่อยู่ เออ เมื่อยท้อง ของของแม่ปิ่นกับของแม่รักกับ ของแม่แคทน่ะไปวัดภูหลวงนะคะเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็คือสองชุดนะ
เต้นดีๆลูกเต้นดี
สวัสดีค่ะครูโลม
ๆสวัสดีค่ะ
เอาผ้าพรมมาให้ของแม่ เอฟ ซี
โอ้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะของแม่ป้อมค่ะ
มาถึงแล้วค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ลูกหลานเราทั้งหมดเลยเนอะนะ
ค่ะกำลังเต้นอยู่เลย
กำลังสนุก
จ้า
ค่ะ อ่ะเต้นเฉยๆเงาะเต้นเฉยๆยกมือด้วย
ไม่หน่อย
<laughs> เออ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปสถานีใหม่กันนะคะ
แล้วมันมีเป็นตาแล้วนะแบบไม้อัน
วัดบ้านโคกตูมจะกว้าง
ไม้รักไฟนะ มันมีเป็นตาแต่พอเบิ่นก็แก้ไปให้เพิ่น แล้วก็ตัวเริ่มมันโดะมันมีเป็นตานะแล้วก็คือไปข้างตา นั่นไป
เดี๋ยวเราไป เอาถวายพระสั่งละค่ะ
อันสบายแล้ว สบายให้เพิ่นแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไร
มีลุงโน้ตเธอเบอร์โทรแน่ แมน
โอ้ไปแวะหาโลเฮิดประดอนน่ะ
มีเธอบักลุงยูทูบคุยเจ้านะ เออเดี๋ยวเอาออกไป
เดี๋ยวเราไปสภ.กกตูมกันนะคะ อันนี้จะเป็นวัดบ้านกกตูมนะ เดี๋ยวเราไปกัน บอกว่าจะไม่เจอครูบายาแล้วก็เจอ ร้อน อันนี้จะเป็นศูนย์เด็กของเรานะคะกำลังจะสร้าง ป่ายมาแล้ว วนวัดแล้วก็มาศูนย์เด็กแล้วก็มาสถานีอนามัยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะคุณหมอ
แม่ เอฟ ซี เอาผ้าพรมมาให้ค่ะ
โอ้ทั้งหมดนี้เลยบอก
ของแม่ป้อม ค่ะ เอามาใช้
เอาไว้
ครับผม
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นสภ.กกตูมนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแม่ป้อมนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่ป้อม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮ่า
ขอบคุณสำหรับ
สิทธิ์
เอฟ ซี ของแม่ถอน
แม่ซี
โอ้ครับครับขอบคุณ
เอามาให้เซ็ตค่ะเซ็ตนี้ค่ะ
สำหรับ สิ่งของที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะเราเราก็
ค่ะ
เราก็จะได้ส่งต่อใช้ให้เกิดประโยชน์
เรา ค่ะ อ่ะ
ใช่
ต่อไปนะครับสมกับที่ตั้งใจ
เอามาวัดพร้อมแล้วก็เอาแยกวัดพร้อมนะ
ครับ
โรงเรียนวัดแบบนี้นะ
ครับ ครับครับก็
คือเอามาศูนย์เด็กพร้อม
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณและ
แบบแบบเพิ่นซื้อมา <laughs> ว่ายายถ้อนอันนั้นมา
โอ ขอให้ มีความสุขนะครับโชคดี
ค่ะขอให้แม่
ร่ำรวยถูกหวยวันนี้ครับ
ค่ะ
สาธุค่ะ
เต็มที่ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณแม่ป้อมค่ะขอบคุณ
ค่ะ แม่แม่เอฟ
เขาเรียกผอไหมคะนี่
ซีทุกคน
หมอยาวครับผอก็ได้
หรือว่า หมอยาวค่ะผอประจำตำบลกกตูมของพวกเรานะคะ เป็นพี่น้องของพวกเรากันเองนี่แหละค่ะ
ค่ะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็มา
ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ